สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้แม่ก้อยเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานค่ะ มีหัวข้อที่อยากจะพูดถึงนะคะ คือเรื่องของการท้องนอกมดลูกอะค่ะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ได้ inbox มาหาแม่ก้อยในแฟนเพจเนี่ยนะคะ ว่าอยากจะให้แม่ก้อยลองพูดในเรื่องของการท้องนอกมดลูกหน่อย จริงๆแล้วตัวแม่ก้อยเองอะไม่ได้มีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการท้องนอกมดลูกเลยนะคะ แต่ว่าก็ไปหาข้อมูลมาให้รวมถึงพยายามที่จะไปพูดคุยกับคนที่แม่ก้อยรู้ว่าเขาเคยท้องนอกมดลูกมาก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยอะค่ะ การท้องนอกมดลูกเนี่ย มันก็คือการตั้งครรภ์ ที่เป็นการตั้งครรภ์ที่ไม่สมบูรณ์ เหตุผลที่ตั้งครรภ์ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันมาจากการฝังตัวของไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง โดยปกติแล้วอะค่ะ พอผู้หญิงเราอยู่ในภาวะในช่วงที่ไข่ตก ไข่ที่ตกออกมาเนี่ยค่ะ เขาจะต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆตามท่อนำไข่ ในขณะที่กำลังเดินทางต่อไปในลักษณะนี้นะคะ เขาก็จะมีอสุจิเนี่ยค่ะวิ่งมา แล้วก็มาผสมกัน ในจุดที่ผสมกันเนี่ยจะผสมกันอยู่ในช่วงของท่อนำไข่เนี่ยแหละค่ะ พอผสมกันเสร็จแล้วเนี่ย แล้วมันจะต้องมีการฝังตัวต่อไปที่โพรงมดลูก แต่ในการฝังตัวต่อไปของโพรงมดลูกเนี่ย ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วเนี่ยยังจะต้องเดินทางต่อไปนะคะ สมมุติว่าท่อนำไข่เนี่ยยาวเท่านี้นะ แล้วก็ลงไปหาโพรงมดลูกจะต้องฝังตัวอยู่บริเวณนี้เนาะ ไข่ก็จะต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าไอ้เจ้าไข่ที่ถูกผสมมาแล้วเนี่ย มันเดินทางไปไม่ถึงโพรงมดลูก แต่มันพร้อมที่จะต้องฝังตัวแล้ว ถึงเวลาที่มันจะต้องฝังตัวแล้ว ฉะนั้นมันเจออะไรมันก็ฝังใส่เข้าไปในนั้นเลยค่ะ และโดยส่วนมากแล้วที่พบเจอก็คือจะฝังอยู่ที่ท่อนำไข่ ในเหตุผลหนึ่งนะคะที่ ไข่ที่ถูกผสมแล้วมันเดินทางไปไม่ถึงโพรงมดลูกอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่อนำไข่ เคยได้รับความเสียหาย ท่อนำไข่อาจจะอักเสบเรื้อรังมา บ่อยๆตลอดเวลา ทำให้การเดินทางของไข่ ไข่ที่ถูกผสมแล้วเนี่ยมันเดินทางได้ช้า เดินทางไม่ราบรื่น ฉะนั้นจนถึงในช่วงเวลาที่มันจะต้องฝังตัวแล้ว มันก็เลยต้องฝังเลย มันอยู่ตรงจุดไหนมันต้องฝังจุดนั้น ตามธรรมชาติแล้วมันจะต้องลงมาฝังที่โพรงมดลูกบริเวณด้านนี้เนาะของแม่ก้อยเนี่ย ที่มือของแม่ก้อยเนี่ย แต่ว่าโอกาสในการที่จะถูกฝังตัวที่ท่อนำไข่ก็มี หรืออาจจะฝังตัวอยู่บริเวณก่อนที่บริเวณอวัยวะภายในอะค่ะ ก่อนที่แต่ว่าไม่ใช่โพรงมดลูก อาจจะเดินทางหลุดออกมาแล้ว แต่ยังอยู่ในช่วงที่ไม่ใช่โพรงมดลูก คือเจอตรงไหนก็ฝังตรงนั้นนะคะ อันเนี้ยอันตรายและก็เป็นอีกเหตุผลนึงอะค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมไข่มันถึงไม่ไปฝังตัวที่โพรงมดลูก ก็อย่างที่แม่ก้อยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ทีนี้พอไข่มันไม่ฝังตัวที่โพรงมดลูกอะเรารู้ได้ยังไง เรารู้ตัวหรือเปล่า โดยปกติแล้วอะเราอะยังไม่รู้ตัวนะคะ กว่าที่เราจะรู้ตัวก็เนื่องจากอาการออก เพราะว่าถึงแม้ว่าการฝังตัวที่ไม่ใช่ตำแหน่งของโพรงมดลูก แต่นั่นก็ยังถือว่าเป็นการตั้งครรภ์อยู่ดี เพราะอะไรคะ เพราะการตรวจค่า เอช ซี จี การตรวจค่าฮอร์โมนตั้งครรภ์มันก็ยังขึ้นเป็นไปตามปกติ แต่อาการที่คุณแม่อาจจะสังเกตเห็นได้ก็คือ หนึ่ง มีเลือดออกกระปิดกระปอย มีเลือดออก สม่ำเสมอตลอดเวลา แต่ไม่ใช่เป็นเลือดที่เยอะออกนิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ บางคนมีปวดท้องร่วมด้วย แต่บางคนก็ไม่มี ถ้าหากมีอาการปวดท้องเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะปวดท้องทางด้านล่าง แล้วก็ปวดบิด บางคนนะคะมีความดันต่ำร่วมเข้ามาด้วย มีอาการเวียนหัวปวดหัวเข้ามาร่วมด้วยเหมือนจะเป็นลม ซึ่งถ้าถึงอาการที่เหมือนจะเป็นลมอันนั้นนะอันตรายละต้องรีบไปหาคุณหมอ เพราะว่ามีเลือดออกในช่องท้องมากมากแล้วอะค่ะ เพราะมันมีเรื่องของการท้องนอกมดลูกเนี่ยแหละค่ะ แม่ก้อยเลยอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่รู้ตัวแล้วว่าตัวเองอะตั้งครรภ์ท้องแล้ว ให้รีบไปฝากท้องกับคุณหมอโดยเร็วเลยค่ะ เพราะว่าในเบื้องต้นแล้วอะคุณหมอก็จะอัลตราซาวด์ก่อนว่ามีถุงตั้งครรภ์ถูกฝังไว้ในโพรงมดลูกในตำแหน่งที่เหมาะสม เคยได้ยินประโยคที่คนเขาพูดไหมคะว่า ทำไมซาวแล้วไม่เจอถุงตั้งครรภ์ที่โพรงมดลูก หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย พอเวลาอัลตราซาวด์แล้วไม่เจอเนี่ย เหตุผลหนึ่งก็คือ ท้องนอกมดลูก อีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันเป็นท้องอ่อน ก็คือตัวเด็กอะค่ะ ที่จะถูกฝังอยู่อะมันเล็กมากจนซาวมองไม่เห็น คุณหมอหลายๆท่านก็มักจะบอกว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งหรืออีกสองอาทิตย์ให้กลับมาใหม่แล้วก็มาซาวดูใหม่ ถ้ามีเหตุผลอย่างเงี้ย แล้วคุณหมออธิบายขึ้นมา แม่ก้อยแนะนำว่าอยากจะให้คุณแม่ทุกๆคนนะคะสังเกตตัวเองด้วยว่าตัวเองเป็นปกติอยู่หรือเปล่า คือไม่มีเลือดออกแล้วก็ไม่ปวดท้องนะคะ แล้วคุณหมอก็จะตรวจเลือดค่าฮอร์โมน เอช ซี จี ด้วย ถ้าหากว่าตรวจเจอได้เร็วแล้วรู้ว่าเป็นการท้องนอกมดลูก มันก็มีการรักษาอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเจอว่าเป็นการท้องนอกมดลูก เมื่อระยะเวลาที่เด็กเติบโตขึ้นมาเยอะๆแล้ว การรักษาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะค่ะ อย่างการท้องนอกมดลูกนะคะ ถ้าเจอเร็วอะ คุณหมอก็จะสามารถใช้ยาฉีดเข้าไปเพื่อให้ตัวเด็กอะสลายออกไปได้ และการทำวิธีนี้มันจะช่วยรักษาท่อนำไข่ของแม่เอาไว้ ซึ่งจะสร้างโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ในครั้งต่อๆไปอย่างเป็นปกติเหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้แล้วตัวเด็กเนี่ยโตขึ้น จนไม่สามารถที่จะใช้ยาฉีดเพื่อที่จะสลายตัวเด็กได้อะ ตัวแม่ก็อาจจะต้องตัดท่อนำไข่ออกเพื่อที่จะรักษาชีวิตของแม่เอาไว้ เพราะถ้าท่อนำไข่แตกขึ้นมาแล้วเนี่ยอันตรายมากจนถึงชีวิตของแม่เลยนะคะ พอถูกตัดท่อนำไข่ออกไปอะ โอกาสที่จะท้องอะมันก็จะลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไข่มันก็จะตกอยู่แค่ข้างเดียว มันก็จะเหลือแค่ท่อเดียวข้างเดียวใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้ บางคนนะคะเขารู้นะว่าเขาอะ อ่า ท้องแล้ว แล้วก็มีเลือดไหลออกมา แต่ว่าพอไปพบกับคุณหมออะ คุณหมอในคลินิกแรกแล้วกันเนาะ หรือโรงพยาบาลแรกก็แล้วแต่ เมื่อตรวจดูแล้วอะก็พบว่า อ๋อ ไม่เห็นการฝังตัวของเด็กที่โพรงมดลูก ท่านก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ น่าจะเป็นการท้องนอกมดลูกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่ง แต่ว่าคุณแม่ท่านนั้นที่แม่ก้อยอ่านนะคะ เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะฉีดยาเพื่อที่จะสลายตัวเด็กออก ก็ยังไปหา second opinion ก็คือไปหาโรงพยาบาลอื่น คุณหมอท่านอื่น เพื่อที่จะช่วยตรวจดู เนื่องจากว่าในเคสเนี้ยค่ะ พอไป second opinion นะคะ อาจารย์หมออีกโรงพยาบาลหนึ่งท่านก็แนะนำว่าจริงๆแล้วก็ไม่เจอถุงตั้งครรภ์จริงๆแหละจากการอัลตราซาวด์ แต่เนื่องจากว่ามาฝากครรภ์ในระยะที่มันเป็นเหมือนท้องอ่อนๆมากๆอ่ะ โอกาสที่จะซาวและไม่เห็นถุงตั้งครรภ์เนี่ยมันมี ให้รอก่อนไหมสักอาทิตย์หน้าให้กลับมาดูใหม่ และที่สำคัญต้องสังเกตอาการของตัวเองในระหว่างนี้ด้วยว่ามีอาการปวดท้องไหม มีเลือดออกไหม ถ้าหากมีอาการดังกล่าวต้องให้รีบกลับมาหาคุณหมอโดยทันที เพราะอาจจะเป็นการท้องนอกมดลูกก็เป็นได้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ท่านเนี้ยค่ะ ก็รอแล้วก็กลับมาหาอาจารย์หมอใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าในรอบนี้ซาวแล้วเห็นถุงตั้งครรภ์ค่ะ คือเขาบอกเอาไว้นะคะว่าเขารู้สึกว่าดีใจมากเลยอะที่เขาไม่ด่วนตัดสินใจตามคำแนะนำของคุณหมอในโรงพยาบาลแรกที่บอกว่าให้ฉีดยาไปเพื่อที่จะให้ตัวเด็กสลายออกไป การรักษาใน step แรกอะค่ะ คุณหมอก็ต้องคำนึงถึงว่าจะรักษาอย่างไรเพื่อที่จะคงสภาพของตัวของคุณแม่ให้ได้มากที่สุดและไม่เสียโอกาสในการท้องมากที่สุด นั่นก็คือใช้ยาฉีดเพื่อที่จะสลายตัวของเด็กที่ถูกฝังอยู่ที่ท่อนำไข่ออกมา แต่การฉีดยาเนี่ยคุณหมอไม่ได้การันตีนะคะว่าจะสลายในทุกๆเคส บางเคสฉีดยาแล้วอาจจะไม่สลาย คือพอฉีดยาเสร็จแล้วอ่ะจะรู้ได้อย่างไรว่าสลายหรือไม่สลาย นั่นคือคุณหมออ่ะจะต้อง ให้คุณแม่ที่ท้องนอกมดลูกเนี่ยกลับมาตรวจค่า เอช ซี จี ค่าฮอร์โมนการตั้งครรภ์น่ะอย่างสม่ำเสมออาจจะนัดสัก สองวัน สามวันมาทีก็แล้วแต่คุณหมอว่าจะวินิจฉัยยังไงนะคะ ถ้าค่าฮอร์โมนเนี่ยมันยังโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้นต่อไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนคนตั้งครรภ์ตามปกติ อย่างเงี้ยแปลว่ายาที่ฉีดอ่ะเพื่อที่จะให้สลายไปอ่ะอาจจะไม่ได้ผล คุณหมออาจจะฉีดเพิ่มอีกเข็มนึง หรือท่านอาจจะวินิจฉัยว่าจะต้องตัดท่อนำไข่ อันนี้แล้วแต่คุณหมอนะคะ อันนี้ก็คือแม่ก้อยเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันจะมีสเต็ปในลักษณะนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าฉีดไปแล้ว ตรวจค่า เอช ซี จี ต่อไปเรื่อยๆ ตามระยะระยะที่คุณหมอนัดมาเนี่ย แล้วค่ามันลดลงลดลงลดลง จนกระทั่งค่า เอช ซี จี เป็นศูนย์เนี่ย คุณหมอก็จะปล่อยตัวเราได้ละ ก็บอกว่าเออเป็นการเด็กเนี่ยสลายออกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอันตรายต่อการท้องนอกมดลูกละ ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็ปล่อยให้ท้องได้ แล้วก็คอยหมั่นสังเกตอาการของตัวเองค่ะว่ามีอาการท้องนอกมดลูกหรือเปล่า อาการท้องนอกมดลูกจะปรากฏได้ด้วยมีอะไรบ้าง หลักๆเลยคือประจำเดือนขาด ท้องนอกมดลูกประจำเดือนขาด เพราะว่ามันก็คือการท้องแหละ เป็นปกติ เพียงแต่ว่าตัวอ่อนเนี่ยไปฝังตัวผิดที่ อันที่สองก็คือจะมีอาการเลือดออกกระปิดกระปอย เลือดออกเล็กๆน้อยๆ แต่ออกมันทุกๆวันเลย อันที่สามคืออาจจะปวดท้องหรือไม่ปวดท้องก็ได้ ซึ่งก็แล้วแต่เป็นบางคน โดยส่วนใหญ่แล้วการปวดท้องเนี่ยมันจะปวดที่ท้องน้อย แล้วก็มีอาการเหมือนปวดบิดอะ ปวดทรมาน บางคนนะคะที่มีเลือดไหลออกมา มันส่งผลให้ไปกระทบกับกระบังลม ในกระ เมื่อส่งผลให้ไปกระทบกับกระบังลมแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้ปวดไหล่ได้ด้วยนะ เออ อันนี้แม่ก้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่ใช่คุณหมอ แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะปวดไหล่ ซึ่งในเคสที่แม่ก้อยอ่านเจอเนี่ย ก็มีนะคะ บางคนเขารู้สึกว่าเขาปวดไหล่แล้ว การท้องนอกมดลูกอ่ะ เป็นอันตรายนะ ทำให้แม่สามารถเสียชีวิตได้ อันเนื่องมาจากเสียเลือดจำนวนมาก พอเด็กที่อยู่ในท่อนำไข่อ่ะ โตขึ้นท่อนำไข่ก็แตกออก พอแตกออกเสร็จก็กลายเป็นเลือดออกภายในอวัยวะของคุณแม่ ถ้าช่วยไม่ทันก็เสียชีวิตได้ ช็อกได้ เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะ พี่สาวของเพื่อนแม่ก้อยอะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แม่ก้อยรู้จักนะคะ ท้องนอกมดลูกค่ะ ตอนนั้นก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ถูกตัดท่อนำไข่ออกไปนะคะ ก็เหลือแค่ข้างเดียว โอกาสในการท้องก็น้อยลง แต่ว่าหลังจากที่ถูกตัดท่อนำไข่ไปแล้วนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก เดือนในปีนั้นเองอะค่ะ ก็ท้อง แล้วก็เป็นการท้องที่ปกติ ปัจจุบันนี้น้องอยู่ปสองแล้วค่ะแม่ก้อยได้วาดภาพเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไข่ที่ตกออกมาและการเดินทางของไข่ แล้วก็ไปผสมกับอสุจิ สุดท้ายก็เป็นการท้องนอกมดลูกขึ้นมา แม่ก้อยมีภาพให้เพื่อนๆได้ดูจะได้เห็นและก็เข้าใจได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตามภาพนี้นะคะ แม่ก้อยได้วาดภาพของโพรงมดลูก ท่อนำไข่ และสีม่วงๆวงรีนี้นะคะ ก็คือไข่ของเราที่ตกลงมาแล้วค่ะ มาดูการเดินทางของไข่กันเลยนะคะ เริ่มต้นจากไข่ตกลงมาแล้วก็เดินทางต่อไปตามท่อนำไข่เรื่อยๆตามภาพนี้นะคะ เมื่อมีอสุจิเข้ามานะคะ ก็จะไปผสมกันกับไข่ที่บริเวณท่อนำไข่ค่ะ ไข่ที่ถูกผสมด้วยอสุจิเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ถูกต้องก็คือจะต้องเดินทางต่อมายังโพรงมดลูกค่ะ เพื่อที่จะมาฝังตัว แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ไม่สามารถเคลื่อนตัวมายังโพรงมดลูกได้ พอถึงเวลาที่จะฝังตัว ไข่ที่ถูกผสมก็จะฝังตัวในตำแหน่งที่อยู่ณตอนนั้นเลยค่ะ อย่างตัวอย่างในภาพนี้นะคะ ไข่ฝังตัวอยู่ที่ท่อนำไข่ค่ะ เพราะไม่สามารถเดินทางไปถึงโพรงมดลูกได้ค่ะ นอกจากการฉีดยาเพื่อให้ตัวอ่อนสลายไปเองแล้วนะคะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะต้องตัดท่อนำไข่ออกไปค่ะ ทำให้คุณแม่เหลือท่อนำไข่แค่ข้างเดียวนะคะ เหมือนกับภาพที่แม่ก้อยได้วาดเอาไว้เนี้ยค่ะ
จบลงแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการท้องนอกมดลูกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ แล้วก็มองเห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องอะไรที่อยากจะให้แม่ก้อยมาพูดคุยมาเล่าเปลี่ยนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หรือว่ามาแชร์ข้อมูลต่างๆให้กันและกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าจะ inbox มาหาแม่ก้อยได้นะคะ และแม่ก้อยจะพยายามจัดสรรเรื่องเหล่านั้นให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เหตุผลที่ตั้งครรภ์ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันมาจากการที่ เด็กมันมาจากการที่ มันมาจากการเคยได้ยินศัพท์เคยได้ยินศัพท์ไหมคะที่เขาบอกว่าซาว เคยได้ยินเคยได้ยินคำพูดเคยได้ยินประโยค